เห็นแล้วทุกอย่างในบรรดาที่แสดงออกมาเป็นที่แน่ใจแก่ผู้เทศผู้สอนไม่มีความสงสัยในการแสดงออกมาเพระนาะฉะนั้นผู้ฟังจึงได้ผลได้ผลูตเต็มกำลังของตนเหมือนกับเราไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆด้วยตาของเราได้ยินวยหูของเราอยากชาฟินแต่เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ไม่สําคัญสําคัญที่ได้ยูได้ห็นด้วยตาดีถึนตนเองนำสิ่งน,นั้นเรื่องนั้นมาพูดย่อมพูดได้อย่างอาจหาพูดได้ตรงกับความจริงมมกที่สุีได้ยินคําบอกเล่ามาพูดธรรมของพระพุทธเจ้ามาสมัยปัจจุบันนี้เป็นาศาสนาบอกเล่ามาแล้วเป็นธรรมบอกเล่ายังบอกเล่านมาเลยหาผู้รู้ความจริงไม่มี เพราะฉะนั้นถึงทำแม้จะมีน้ำหนักมากอย่างไรตามหลักธรรมชา,าติข้งธรรมก็ตามแต่อาศัยผูน้นำมาไม่แน่นอนภายในปิดใจออกมาแสดงเรื่องความไม่แน่นอนนั้นจะให้ผู้ฟังแน่นอนได้อย่างไรนะอยู่ที่ตรงนี้เมื่อผู้แสดงก็ไม่แน่ใจผู้ฟังจะออกความแน่ใจมาจากไหนผลแห่งความไม่แน่ใจทั้งผู้เทศผู้ฟังก็คือ ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนั่นเองเลยกลายเป็นเรื่องเทศเป็นพิธีฟังเป็นพิธีไปเสียทั้งบุตรการท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเทศก็ดีพระสาวกเทศก็ดีเทศทอดออกมาจากใจที่รู้จริงเห็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเป็นเช่นั้นผู้ฟังก็ถึงใจเพราะเทศอย่างถึงใจเพราะรู้ความจริงอย่างถึงใจการเทศจะไม่ถึงใจได้หร เทศมากเทศน้อยขนาดไหนลึกตื้นหยาบเพียงไรเขาออกมาจากความรู้แล้วถึงแล้วทุกอยาก่างผู้ฟังจึงได้รับผลรับประโยชน์เป็นความหนักแน่นภา,ายในจิตใจขณะที่ฟังมีต่างกันดังนี้ความาคั่งพิธีการกับสมัยทุกวันนี้ต่างกันอย่างไรคือต่างกันตรงนี้เองพังอัดส่วนขากระทำตรัสด้วชอบแล้ว ผู้ปฏิบัติชอบแล้วยังหนักตนัตันแลรู้ชอบตามหลักธรรมนันแล้วยังถ้าปฏิบัติไม่ชอบรู้ไม่ชอบเนี่ยจะแสดงออกมาด้วยความชอบทมได้อย่างไรผู้ฟังจะได้รับผลนั้นได้รับประโยชน์ให้เต็มไม่เต็มหนูได้อย่างไรเต็มไปไมนะ่ได้ท้าขอให้ทุกองค์ทุกท่านต่างใจประพฤติปฏิบัติให้เห็นความจริงภายในตนเอง ดังพระพุทธเจาและสาวรุทั้งหลายที่ท่านรู้ท่านเห็นหมาตั้งแต่ครั้งพุตตการเพราะการปฏิบัติดีปฏิบัติทอบเท่านั้นที่จะสามารถลือฟื้นธรรมของจริงขึ้นมาให้เห็นอย่างทัดเจนได้ประจักษ์จัดเพราะธรรมทั้งหลายไม่อยู่ที่ใดใจเป็นภาชนะอันสําคัญสำหรับรับรองธรรมได้อย่างเป็นเมตตุน อินท่าอากาศก็เป็นแินท่าอากาศไปโลกก็เป็นโลกไปทำเป็นธรรมใจเป็นพาชนะที่เหมาะสมอย่างยิ่งใน,ในการรับธรรมเช่นเดียวกับเหมาะสมกับการรับกิเลสสิ่งที่เป็นข้าสิบต่อธรรมนั่นแหละท่านเรียกว่ากิเการปฏิบัติก็เพื่อลื้อเพื่อถอนสิ่งที่ปกคลุมหุ้มห่ออันเป็นของจำปลอมนี้ออกจากใจโดยการประพฤติปฏิบัติชอบ ความประพฤติปฏิบัติชอบนั้นแหละเป็นอุบายวิธีที่จะรื้อถอนสิ่งปกคุมหุมหงจิตใจออกได้ถ้าปฏิบัติไม่ชอบอย่างไรก็ไม่ได้ไม่มีทางเพราะไม่ถูกกับหลักมัชฌิมาคำหลักมัชฌิมาก็คือความเหมาะสมการปฏิบัติเหมาะสมควรจะแ,แก้พิเลสประเภทใดได,ได้ก็แก้ได้ตามความเหมาะสมของการปฏิบัติท่านจิยก หนึงหนึ่งสัมมาพิิธิสัมมาทั้งกับโอเป็นเป็นโอ,เเป,นโอปัญญาให้มีความเจเลียวชลาละคิดหลายแง่หลาย,ย,ลายสันหลายขมออุบายวิธีการแก้ไขปัญหนงต้องพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงหลายแง่หลายแต่ผนไม่นั่นไม่ทันกับพิริซึ่งมีความแหลมคมอยู่มากภายในจิตใจของเรามีธรรมะท่านั้นที่สามารถจะปราบปรา람พิเรนได้ธรรมะเครื่อง เรื่องมือที่จะปราบตามเพลียก็คือสติปัญญาเป็นหลักสําคัญมากที่เดียวมีเลยปฏิบัติมาเป็นกําลังความสามารถไม่เห็นอันใดยิ่งไปกวา่าสติกับปัญญามีศรัทธามีความภาพเพี่นเป็นเครื่องหนุนหลังสติปัญญาเป็นเครื่องบุกเบิกพิจารณาอะไรถ้ามีสติมันก็รู้ได้ชัดมีปัญญาสอดสองมองทุลุไปได้ไม่ครั้งใดก็ต้องครั้งหนึ่งเห็นไปได้ดีหสมอ ครั้งพุทธการกับครั้งนี้มันต่างกันดังที่ว่ามันคือผู้ปฏิบัติก็กลายเป็นเรื่องพิธีไปเสียสับแต่ว่าปฏิบัติสับแต่ว่าเรียนไม่เรียนด้วยหวังความรู้จริงเห็นจริงเนี่ยทำแล้วประพฤติปฏิบัติตามการที่ศึกษาเราเรียนมานั้นเพราะฉะนั้นเรียนได้มากน้อยจริงไม่กระเทือนยิเหล็แม่นิดเดียวเลยหนังทลอกันนิดหนึ่งก็ไม่ได้ ยิ่งเรียนมากเท่าไรเพรยิ่งเป็นการสังสมกิเลสมากเพื่อความสําคัญของตนว่ารู้ว่าฉลาดได้เรียนอัดเรียนทำม,มามากนี่แหละความกลายเป็นกิเลสขึ้นมาเป็นที่ตรงนี้ด้วยความสําคัญของตนเองถ้ายนเพื่อจะรู้อัดรู้ทำจริงๆไม่เป็นอย่างนั้นเรียนรู้ตรงไหนจุดใดบทใด,ดาบารดใดานําไปพิจิตรพิจารณานําไปแต่กลองจนเห็นเหตุเห็นผลความลึกซึ้งอย่างละเอียดแห่งบทธรรมนั้นๆผู้นั้นแหละชื่อว่าผู้ ปฏิญาณเพื่อปฏิบัติจริงทีนี้ปฏิบัติก็มีความจดจอ่อต่อเนื่องกันเรื่องขอปฏิบัติที่ถูกชอบจริงๆนี่ก็เป็นบาดฐานเพื่อปฏิเวทะคือความรู้แจ้งแจ้งตลอดให้ทาโดยลําดับลาดับคำว่าวิเวทปฏิเวทะรมนี่ม่หมายถึงมันจะรู้ทีเดียวพืดพลาดให้เสร็จหมดเคือรู้ไปโดยลําดับลาดับ ตามกําลังของสติปัญญาศรัทาความเปลี่ยนของตนตลอดถึงความรู้แจ้งนี้ริงทั่วถึงในจิตใจนี้ไม่มีอะไรลี้ลับมันเยีะบย่รู้ตลอดทั่วถึงผู้ปฏิบัติอย่ามองที่อื่นใดให้นอกเหนือไปจากใจซึ่งเป็นตัวสั่งสมกิเลสหรือเป็นโรงงานผิดกิเลสเป็นส่วนมากยิ่งกว่าจะผิดธรรมมองดูตรงนี้อย่าไปฆ่าสถานที่นั่นที่นี้การไม่ล่ำเวลา หรือผู้ใดจะมาช่วยเราให้ตั้งอัตตาเหตนุนโนาโถเป็นที่พึ่งของตนตนนั้นแหละเป็นผู้จะถอนกิเลสเพราะการสั่งสมกิเลสไม่ได้มีผู้ใดมาสั่งสมให้เราเป็นคนสั่งสมเองมาตั้งแต่ไหนเมื่อเมื่อไรไม่ทราบนี้เราจะคว้ให้ผู้ใดมาตอบถอนกิเลสประเภทต่างๆให้เราตถาตาโรตถาคา,าตาพระพุทธเจ้าตัดถอนเอาไว้ตุมเห่หิจังอาตตังความเพียร เป็นเครื่องแปดเผาทีิเลสให้ท่านทั้งหลายพึางทาเองพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกอุบายแนวทางเท่านั้นการทํางานเป็นนาทีของท่านทั้งหลายจะทําเองนี่ท่านสอนไว้อย่างน,นี้เราก็เป็นลูกศิษย์ทศานคนประหนึ่งว่าได้รับอวาทของพระองค์อยู่ทุกปัตด้วยจัตรธรรมที่แสดงอยู่กับตน ต่างหน้าต่างตาประพฤติปฏิบัติกัรจัดริเลสประเภทต่างๆซึ่งวนแล้วแต่เป็นภัยทั้งนั้นไม่มีกิเลสตัวใดที่จะเป็นคุณต่อจิตใจของคนของตจมีแต่เป็นโทษทท้งนั้นมากน้อยก็ต่างและไม่มีใครที่จะรู้อย่างถึงจิตถึงใจเห็นโทษเห็นคุณอย่างชัดเจนเหมือนพระพทุทธเจ้าเหมือนพระสาวุภะหรหันท่าน,ท,านท่านรู้ทั้งโทษทั้งคุณของกิเลสและของธรรม ท่านจึงนำมาสอนด้วยความตุกตั้งแน่นยานสอนใครก็เมื่อต่างคนต่างมุ่งความจริงอยู่แล้วทำไมจะไม่เข้าใจและทำไมจะไม่ดูติดในธรรมที่กานสอนเพราะธรรมเป็นธรรมชาติที่มีรสชาติหนืองวัตถินใดในโลกครับไปสร้างทำรมไโซคินาจิเนี่ยรถแห่งธรรมะนะเป็นรถทั้งปวงเอามาทั้งปวงก็หมดธรรมมีมีรสมีรชาติอย่างนั้นถ้าปฏิบัติให้มีรสมีชาติ หูมีตามีให้ดูผู้มาศึกษาอบรมอย่าคอยฟังแต่ครูบาอาจารย์จะบอกจะกละ่าวแนะนาสั่งสอ,งสอนยิกขึ้นธรรมะหน้า,านะโบสั์ศาสนาทุจวบเถกผู้มาใหม่คอยดูผู้อยู่เก่าผู้อยู่เก่าทํายังไงให้สังเกตดูหูมีตามีให้ดูให้ฟังนั่นเป็นการศึกษาอยู่ในตัวครูบาอาจารย์สอนเป็นอีกอย่างเ,าเราศึกษาจากจากคณะที่ ทำถูกต้องอยู่แล้วนั้นเป็นอีกอย่างเกียงข้อวัดปฏิบัติตอนเช้าตอนเย็นมีการทําอย่างไรบ้างเราอยากถือว่าเราเป็นพระอาคารตุก,กะเราอยากถือว่าเราเป็นพระแขกเราเป็นพระของพระพุทธเจ้าด้วยกันเป็นพระลูกศิษย์สถาเหมือนกันหน้าที่การง,งานข้อวัดปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเราจะต้องทําเพื่อกําจัดกิเลสด้วยกันไม่มีอะไรผิดแปลกกัน ทางการมาศึกษาให้ศึกษาด้วยตั้งหน้าต่าง,างประพฤติปฏิบัติทั้งกิจภายนอกทั้งงานภายใน,นคือจิตตะภาวนาทำให้ถึงเหตุถึงผลถึงความจ,ามจริงเรื่องมรรคผลนิพพานจะพ้นอำนาจของความเพียรน,นี้ไปไม่ได้ไม่ว่าสมัยใดๆมรรคผลนิพพานต้องปรากฏขึ้นได้เพราะความเพียรของผู้ไม่ท้อถอย การฝึกหักขบรมพรนาผู้เริ่มต้นยังไม่เข้าใจในยุ่งพนาเราสังเกตบทธรรมบทต่างๆที่เรียกว่ากรรมฐา,านฐานที่ตั้งแห่งานคืออะไรสอนเจาสารุม,มารุม,มานาขาทานตาตะตจูตั้งแต่วันบรรชาทั้งหมดมานั้นมีความหมายอย่างไรโลกนี้ติดผมขนเล็บฟันหลังเหล่านี้เป็นสำคัญ พันถึงสอนเรื่องผมเรื่องขนเรื่องเล็บเรื่องฟันมันมีรูปพนธ์ฐันฐานมีเป็นของที่น่ารักน่าจับใจที่ตรงไหนนอกจากเป็นของประคูลีดูโลกธรรมชาติของมันแล้วท่านั้นมากระทั่งไปถึงหนังคนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ความสวยงามไม่มีเลยนะผู้หญิงผู้ชายจะเป็นชาติท่านบรรณหนก็ตามคนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ท่านสอนไปเพียงหนังเพราะเวลานั้นเป็นเวลาที่ จำเพาะซึ่งไม่ควรจะสอนอมากมายแต่อย่างไรก็ตามตาโจนั้นหนังครอบหมดในอาการสารดีสองถ้าหลบหนังออกลงมูที่คนดูได้ไหมดูไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเรื่มมองดูแล้วเป็นของปฏิกูลหน้าเปียดหน้าเบื่อหน้าหนาเสียทั้งหมดที่เกิดความรักความชอบกันก็เพอาะมีหนังหุ่มห่อนั่นเองหลงผิวบางๆเท่ากระดาษนี่เท่าใบลานนี่ก็ไม่ได้ แล้วเจอเราโง่ขนาดไหนมนุษย์เราก็รู้อยู่แล้วว่าผิวบางๆเตระนั้นเป็นเครื่องหลอกตาก็ายังเชื่อเข้าไปทางานนั้นเป็นปุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนอง,นองเต็มไปหมดด้วยของปฏิปุนิปาชาพีดิเ้าพิจารณาอย่างนี้ทั้งรับพิจารณาเข้าพิจารณาออกไร้จลบทบทวนทําไมจะไม่เข้าใจตามความจริงเพราะความจริงมีอยู่เป็นประจักษ์ในแต่ละบุคคลบุคคลไม่พิจารณาอย่าง ดันั้นู้ที่จะกระชาขยายออกไปถึงอาการสานที่สองการใดก็แล้วแต่ความถนัดในขณะที่ภาวนาให้กําหนดจะก,กําหนดพุโทโธเป็นคําบริกรรมทำโมสังโโก็ได้เวลาจะกําหนดอนาปานสติคือลมหายใจเข้าออกก็ได้ลมนั้นสัมผัสที่ตรงไหนมากกว่ากันเป็นด้างจมูกสัมผัสลมสัมผัสมากกว่ากันก็ให้ตั้งความรู้ไว้ที่นั้นตั้งสติไว้ที่ตรงนั้น ให้รู้เวลาลมผ่านเข้าผ่านออกรู้อยู่อย่างนั้นไม่ต้องไปคาดไปหมายถึงเงมรรคผลที่ผ่านใดๆนอกเหนือไปจากงานที่กําลังทําอยู่ในเวลานั้นเรียกว่าในวงปัจจุบันยึดเมื่ออาศัยสติคอยควบคุมให้ทํางานอยู่เสมอก็ไม่สาดแสบไปในที่อื่นย่อยมตั้งหน้าทําการทํางานแล้วก็จะเป็นความสงบขึ้นมาเมื่อเป็นความสงบขึ้นมาแล้วความสบายความ เย็นไม่ต้องพูดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ต้องปรากฏขึ้นจากความสงบนี้ก่อนอีกขอให้พากันพู้พูดเดนะินไปได้ทรงมรกทรงผลอย่าให้ยินแต่ข่าวว่าขร,งรางพุทธกาลองนั้นสาเร็จอยู่ที่นั่นสมเด็จพระโสดาสกิทานาคาอรหันยูที่ตรงนั้นตรงนั้น,ตร,น,นตรงนั้นอยู่ในเขาลูงนั้นตรงนั้นอยู่ในป่านั้นแล้วขาเราไม่มีอะไรเลยมีแต่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งเต็มตัว เพราะความเพียรไม่เป็นท่าจทธาไม่มีผลประโยชน์จะเกิดขึ้นได้ยังไงก็ได้มีแต่ศาสนาข่าวค้าฟัาแต่ข่าวคนอื่นข่าวของตัวไม่ไม่ไม่ได้เรื่องต้องแต่ข่าว,วท่านไปสวรรค์มิพานกันข่าวเรามีแต่จมอยู่กับนรกคือความรุ่มร้อนของใจตลอดเวลาความรุ่มร้อนแมแต่เป็นขึ้นมานิดหน่อยมันก็ยังเป็นความทุกข์ไม่ใช่นอนพราที่จะเป็นี่นอนตได้ านถ้าการปฏิบัติยังมีมรรคผลนิพพานก็อย่างมีคือมรรคผลนิพพานนั้นจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินี่เท่านั้นไม่ขึ้นกับการสถานที่ใดเป็นสําคัญยิ่งกว่าการปฏิบัติแต่สถา,านที่ที่บําเพ็ญนั้นย่อม,มอำนวยความสะดวกให้แก่การบาเพ็ญได้ดังพระพุทธเจ้าทรงสอนวาล,ลุกขโมลเชน,นาสนาาังมิทาบก็บปั ชาตัสเตยาวัตวังสร้างหูงกระดูน mm. โน้นล้มไม้ชายเขาลุกขมูลในป่าก็ห่อยยิ้มเขาที่ตรงไหนเป็นพี่สะดวกสบายแก่การประกอบความเพียรก็ให้เธอทั้งหลายไปอยู่ในฐานที่จะนั้นไม่ปุ๊บท่านวุ่นวายสะดวกแก่การมันเพิ่มเพียรน่ะคือเป็นเครื่องสนับสนุนความเพียรของเราได้ดีแต่อย่าลืมว่ากิเลสนั้นอยู่ภายในจิตใจไปยูนในป่าถ้าความเพียรไม่มีสติไม่เป็นท่า ก็เหมือนกับกระรอกกระแตที่เขาอยู่ในป่าก็ามีนิสิวิโสอันใดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนี้เพื่อสนับสนุนถึงเรื่องความเพียรท่องเหลัาที่ดีอยู่แล้วให้รับความสะดวกยิ่งขึ้นไปอำานวยความสะดวกมากขึ้นจนถึงขัน้นบรรลุได้ในธรรมขั้นต่างๆทัื่อางถึงอาหาตผลพราส,สดดวดร้อนๆยู่กับธรรมของพระพุทธเจ้าบรรดาไมาผลิพานไม่อยู่ในที่อื่นใดดูด้วยกันกับธรรมของพระพุทธเจ้าคือส่วนขาตธรรม ท่านตรัสได้ชอบแล้วขอให้ปฏิบัติให้ชอบเถิดเรื่องมาผลิพานไม่มีผู้อื่นใดที่จะมีอำนาจวาสนามากีดกันห่วห้ามให้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นได้รับผลเป็นที่พึงใจนอกจากเี่ภายในหัวใจของเราเท่านั้นมันกั้นกลางไม่ให้เรารู้เราเห็นมาผลิพานบ้างเพราะเราเชื่อมันเราลืมตัวเราหลงมันกลมายาข้างหนึงม,นมีมากที่ส จะทำความภาพเปลี่ยนเรื่นนอยๆนัมันก็แสดงอุปสรรคอิกฝังเข้ามาเสียทําให้ไม่เป็นเม็ดเป็นหน่ยวยกลัวจะจะล้มจะตายกลัวังไม่หลับไม่นอนกลัวจะเป็นความลําบากซึ่งล้มแล้วตั้งแต่เป็นคนมายาของกิเลสเลยไม่เ,เป็นท่าเป็นทางทีนี้เราก็กอดกรรมาฐานยืเนเฉยเพียรขาลงมาหน้าขาตาแต่โตอยู่ในตัวของเรา พานนั่งนอนนั่งนอนทับนั่งทับอย่นั้นไม่ได้เลือกอะไรจากกรรมฐานตามที่ท่านสอนไว้แล้วุ่ณิพานก็จะเกิดขึ้นจากการพิจารณาผู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนี้นนแล้วก็ไม่เกิดได้เพราะเราไม่รู้ชายเป็นองรัชจักรมากไม่มีสิ่งใดเสมอในโลกนี้เลวก็เลวมากถ้ากิเลสพระให้เป็นในทางที่เลว นี่เลยไม่ได้ทําจิตใจให้มีคุณค่านอกจากจะทำให้เส่ิมคุณภาพของใจลงไปโดยลำดับทำเท่านั้นเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งถึงมีคุณค่าอย่างเป็นภูมิดังนั้นเราไม่ได้มุ่งมหาวิยเละไม่มุ่งมาทาลายจิตใจของตนให้ลดคุณค่าลงไปเรามุ่งเพื่ออาจเพื่อทําเพื่อการส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งถึงเต็มภูมิของใจที่มีคุณค่าตังหาก เพราะฉะนั้นจึงเห็นความสําคัญของความภาคเพียรอย่าลดละอย่าพ้อถอยมันป่าช้ามีอยู่ทุกแห่งทุกฝลนใครเกิดมามันป่าช้ามันมาพร้อมไม่ไปที่ไหนเกิดตัวตัวไหนตัวเกิดตัวนั้นตัวตายนี่ตัวนั้นตัวคําขาาจะลาตัวนั้นตัวทุกข์ตัวลำบากมันอยู่ที่นั่นหมดมันอยู่ที่อื่นพอที่เราจะไปข่านู่นขาดนี้ตายที่นู่นตายที่นี่ทั้งปีทั้งนี้เดือนมันดูดกลบลมหายใจ เมืเ่อลมหายใจหมดไปแล้วมันตายได้ด้วยกันทั้งนั้นทั้งหญิงทั้งชายเจ้าท่านว่าอะไรแม่นิยมจะกระทงศีลสัตายได้ทั้งนั้นมือหมดลมหายใจแล้วแต่นี้ลมมีอยู่รู้อยู่ว่าเจ้าของเป็นคนยิ่งมีหน้ำซ้ำอะไรต้นเป็นพระมีหน้าที่การงานอันเดียวคือการพึ่งปฏิบัติกําจัดี่เดธออกจากภารจิตใจโดยไม่ต้องมุ่งเสียมุ่นวายกับมาใดๆเลยควรที่เราจะก็หมักขมิ้นในงานของเราให้ถึงไมตัมน์เห็นเหตุเห็นผลภารกิจใจ ได้ส่งไว้ซึ่งมรรคผลนิพพานดังข้างพุทธการท่านสรงเพราะพ้อปฏิบัติอันดีนงามสุปฏิอุชุญาญาสามิจิปฏิป,ฏปนุนีแ่แหละเป็นทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานเป็นบุรุษบุคคลแปดก็มาถึงคนคนเดียวนั่นแหละจะเป็นผู้ทรงมรกทรงผลถึงนิพพานได้เทศาะโกโตสาวาสังคโคนั่นแหละคือสาวกอันแท้จริงของพระพุทธเจ้าเนี่ย่านก็ว่าไว้อย่างนั้นมันจะสาวกลอง ชาวเอกันแท้จริงมาตั้งใจปฏิวัติมาวันนี้พูดเปลี่ยนใจนี้ก่อนให้ท่านบรรยายอธิบายนุง่งเครื่องตัง